ครับคุณตาอายุแปดสิบเนาะชื่อตาอะไรครับ
ตาสีครับ
ตาสีครับตาสีพาลูกหลานมาครับ ตาสีพาลูกหลานมาตัดผม
สวัสดีครับ
Thank you very much same same
Yes, you too.
ตอนนี้ยูทูบเบอร์ครับสวัสดีครับ
โอ้ยกลัวกลัวกลัว
กลัวแล้วครับ คุณยายชื่ออะไรครับ
ร่วง
นามสกุลสบายเรื่อย
โตพี่ไม้สบายเรื่อย
โอ้อันนี้คุณยายเอมทองทำอันนี้นามสกุลนามสกุลฝรั่ง
Mister Brents, Mister Brents.
มิสเตอร์เรน
Thank you.
Thank you very much same same ครับ ขอบคุณครับ มาดูตาตัดผมนะครับเนี่ย มาดูตาตัดผม ตามีลูกหลานพามาตัดผมอย่างดี
อ่า
อ่าเดี๋ยวผมจัดการให้ ให้ตา ครับ ผมจะเริ่มตัดให้ตาสีนะครับ โดยช่างอ้อนบาร์เบอร์ วันนี้ได้ประเดิมร้านแต่เช้า
อ่า
จากร้านต้าบาร์เบอร์นี่ครับดูนะครับ เดี๋ยวผมตัดให้
ยายคนหลาแล้วน้องฉันคนหลานั่นยากนั่น
เป็นยังไงยังไหนมาใดนี่นะ
แม่เดี๋ยวแกเราก็เป็นไข่หรอกคน ที่นี่ก็บอกจะเดือน
ฉันก็ไม่ได้เข้าไปสักที
บอกจะเดือนมาตัดเลย
เขาจะกลับนี่ คนในห้องพิจากนี่
ของอาจารย์กันเด็กก็มีคนเดียวกันเด็กก็มีหลานอยู่นะ
หลงหลงหลง
ครับช่างอ้อนวันนี้ได้ตัดให้ช่างสีครับ ตัดทรงตัดทรงผู้สูงอายุทรงสว มีฝรั่งเป็นคนนำมาตัดเป็นหลานเขยนี่ฝรั่ง
หลานเขย
หลานเขยชื่อเขาบอกแล้วเนาะ
เนี่ย
พาพาพาตาทวด
ตัปเปอร์
พาตาทวดฮะ
หลานเขยชื่อตัปเปอร์
ตัปเปอร์เออหลานเขยชื่อตัปเปอร์ ตัปเปอร์เป็นฝรั่งประเทศอะไรนะ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย
อะไร และลืมไป
อืมลืมไป อืม
โอ้โอ้จะกัดไหมน่ะ
ในการดอกหมาหมูในกัด
อ้าวได้เลยครับ ตัปเปอร์หวัดดีครับ ช่างอ้อนบาร์เบอร์
Barbershop.
Barbershop cut hair
ตาชียิ้ม
ตัดดียิ้มอ้าวตัดดียิ้ม
ตาสีเยี่ยม
ครับตาสียิ้มหน่อย เออให้ตาสียิ้มหน่อย
จะกัดไปเลยนะ
ครับ อันนี้ช่างอ้อนนะครับ ช่างอ้อนบาร์เบอร์ โคราช ปราสาทหินพิมาย
ฟลุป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 
ลุบลุบลุบ cut hair ลุบลุบลุบอืม แป๊บเดียว เสร็จ
เออเดินเร็วเร็วเอ่อตาชี
ตัดให้เร็วๆเออช่างอ้อนบาร์เบอร์เออ
เร็วเร็ว
วันนี้ช่างอ้อนบาร์เบอร์มีแขกพิเศษคือช่างสี ตาสีมาตัดผมเป็นตาของตาอ้อนเอง
ตาชีแฟนมากๆนะเว้ย
ตาสีแฟนมากๆมาคุยใกล้หน่อยมาเข้ามาใกล้ อ่ะพิษพิษพิษเข้ามานี่อันนี้เข้ากล้องหน่อย นี่เข้ากล้องหน่อยตาสีแฟนมากๆตาสีแฟนมากๆมาใกล้ๆหน่อยเดี๋ยวมาอีกทำท่าตัดหน่อย
Oh yeah. No, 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 no.
อ่าทำท่าทำท่า
No, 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 no. No good.
ลูกเคยอีจาก
ครับผม คนนี้
ลูกเคยน่ะกี่ย่อยเนี่ย
โอ้ ย่อย ตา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 จวบเป็นยังไงฮะตาอวบตาจวบหรือตาอวบตาอวบเนาะเขาว่าป่วยกันดิ
อวบไปไหนไม่รอดเลย
ไปโรงพยาบาลอืม
ไป ไหนไม่รอด
อืม
ลม
ตุ๊จีนเข้ามาเยี่ยมบ้านเนาะตาเนาะ
ฮะ
ตุ๊จีนเข้ามาเนาะฝรั่งเนาะ
อืม
คนหยุดงานเนาะ
มาเขาจะทำบ้านแล้วว่า
โอ้ยทำบ้านที่ยกบ้าน
อืม
พอดีตาได้มีหลานเขยก็ยกบ้าน
ยกบ้านไหม หลังเก่าอยู่นั่นแหละ นี่ทางกำลังทำอยู่นั่นแหละ
ครับ อันนี้เป็นทรงของคุณผู้สูงอายุเขาเรียกทรงสว
อืม
ทรงสวทรงสูงอายุสูงวัยเนาะ
นั่นแหละ
แปดสิบเท่าไรละตา นี่ยังไม่ถึง
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปดเนาะ
นั่นแหละ
ครับ
เกิดพศสองสี่เก้าศูนย์
สองสี่เก้าศูนย์ เต้าอ่อนไม่มาด้วยเนาะเต้าอ่อนเนาะ
นั่นนั่นวิตนาม
เพราะว่า ตอกกิ้งกิ้งเลยเดี๋ยวนี้เนาะ
วิตนาม
อืม เดี๋ยวก็จกจกเลย
อ่า พอเมาแล้ววันนั้น
มาอารวาสเมีย
วายเมียไปแล้ว
อารวาสวันไรนี้แล้วอ่ะ
ไปแล้ว
อืม
นี่ก็
อืม
พอเมียไปก็ เมาก็ มันบูบเด้
อืม
วายข้างแตก
เออลมข้างแตกอืม
เออมาหยิบ ก็อนามัย
ครับ
เดี๋ยวก็ยายอยู่ สาวเป็นยายตัวนี่ นี่น้องแก คนนี้ลูกยายเองนี่มาตามลูกสาวนี่
ครับผม เอาได้เลยออกไปไหนไหมมันหลดหลดตันทางฮะ เดินเอานี่
ใคร
ชิดอีก
ไปแบบว้าว นั่นเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม
Big bike, Jason. Big bike.
เออยายจะคุยตรงนี้เลย
ฝรั่งมันบอกบิ๊กบอยเนาะ
อืม
คันใหญ่ มันรู้
Flamingo, yeah.
คนเขามันโกนอย่างเนาะตาเนาะใส่แบบนี้เอาเนาะ
แม่น
เพราะเมื่อมันขูดอย่างเขาจะกี่บาท
โอ้ยนี่ก็ทกเรื่อยไป ที่แรกเจ้าจักรยานมาเลยก็มีให้เอามา
ครับ
ไปจะพาไปวะ
น่าจะเข้าไปเขาก็เวทนาตาเนาะ
อ่า
เขาเวทนาตา
ก็รุ่มก็ทิ้งให้ตายมีซอยตุ่มซอยไอ้บึ้
ต่อให้กินกับสอยให้เข้ามาเช้าเขาว่ามันแก่
แม่งไอ้ มารุมนะ
จะเอาไหม่ลอยกี่สอยให้น่ะ
มารุมนะ
ถ้าเอากี่สอยให้ได้เอาไหม
ก็บาทมีแต่สูงสูงสูงโอเค
โอ้เดี๋ยวไปซอยกับบ้านก็ได้ดอก
อืม
ไม่มีหมายยาว
เดี๋ยวตัดใหม่ไถ
เออตัดสั้นๆเลย
สารอย่างนี้เลยครับเนี่ย
นั่นแหละอยากยาวดิ
ครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วแล้วเนี่ย
นะ
ก็นั่นดิ
ยังมันจะอยากไอ้ ครับ ตอนนี้ครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วครับ อ้าว เสร็จแล้วตา
ครับ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ อันนี้เสร็จแล้วครับ ช่างอ้อนทำเสร็จแล้ว ตัดเขาเรียกว่าทรงสว อ่าออกไปข้างนอกหน่อยไปถ่ายคู่กับยาย
เอา
เอาเอาอย่าด่วนอย่าด่วนนี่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 
มา อืม
หายแล้วหายแล้ว
โอ
แก้ให้ยี่สิบบาท เอ้า นี่
อ่าหายอยู่สิบบาท
เพิ่มให้ก็ได้ มา
เพิ่มมาดิประเดิมด่านปะ
เออขอบคุณครับ เอาเดินวะทำท่าเดินวะจะถ่ายตามไปนี่
มันยี่สิบได้ล่ะ
ครับ คุณยายแกก็ดีเนาะ ยังพาตามาตัดผมได้เนาะยายเนาะ เอาเดินไปเดี๋ยวจะถ่ายไปอัดวิดีโออยู่
หนุนร้านสามมาแย่
ครับไหนหลานตามมา
ไอ้โจ๊นั่นแหละ
ไอ้ตัวไหน เสร็จแล้วครับพายายไป คันนี้มาจากประเทศอะไรนะนี่
ฮอลแลนด์
ฮะ
ฮอลแลนด์
ประเทศฮอลแลนด์
See you later.
See you later คนเล็ก อืม เอ็กยู ครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า